ครับผู้ชมตอนนี้อยู่กับผมทีม วันนี้เราอยู่ในแมป DOOM SPIRE Defense นะครับ เป็นแมปแนว Tower Defense นั่นแหละครับ
อย่าซ่าเลยไหม
ที่เราจะมาเล่นกันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อที่ เฮ้ยอ๋อชี่
เด็ดตรงไหนวะเนี่ย
ไม่กล้าที่ออกมา
อ๋อ เป็นแมปอะไรไม่รู้ครับ มันชื่อว่า Doom Spire อะไรไม่รู้
เหี้ย แม่ง กูเก่งเลย ไม่รู้เลยยี่
เฮ้ย มันก็จะมีอ่า อีตัวหมัดแล้วก็หนังสือแล้วก็ดาบ จะเป็นตัวปลา อาร์ พี จี ฮิตไซแหละ ไอ้อันนี้เป็น น่าจะนักสืบแหละเหมือนใน ที ดี เอส ที ดี เอส ต่อไปขั้นสูงก็จะมี อ่าอันแรก คืออะไรอ่ะ อ๋อ ก็น่าจะเป็นตัวฟาร์มตัง นะครับ อันนี้ ปืนหนักก็จะเป็นปืนกลนะฮะก็ปืนกล รู้สึกคืออะไร มันจะเป็นแบบสปอนตัว พิเศษก็จะมีอ่า ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะนักว่านักเอาชีวิตรอดอันที่สองก็เป็น หนังสือพี่ถือค้อน อันนี้ก็น่าเป็น ตอนวันเกิดหรือเปล่า ก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวโอเค เล่นกัน อันนี้คืออะไรเนี่ย Among Us เล่นด่านไหนดี ด่านนี้มันก็
เออ
ตอนนี้มานะครับ อะไรเนี่ย อันที่หนึ่งก็จะเป็น ระดับง่ายครับ เป็นสีเขียว อันที่สองก็ปานกลาง อันที่สาม เอ้า ช่างมัน งั้นเราลองอันที่สามกันนะครับ เมื่อผมเผลอกดก็ขอทีด้วยนะครับ ผมเผลอกด เอ้า อะไรเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยอะไรเนี่ย
มามีเธอจะ
อะไรเนี่ยเฮ้ยมัน โอเคกลับมานะฮะเมื่อกี้ผมเผลอเลือกด่านที่สามอย่างยากเลย โอเคผมเลือกง่ายก็แล้วกัน หลังจากนั้นก็อัปเกรด ตอนนี้ damage สอง โห ตอนนี้ผมจะเก็บตังค์ถึงห้าร้อย เป็นตัวแข็งเก่งเนาะ เฮ้ยเฮ้ย มันดื่มไอ้นี่ด้วยเหรอ โอ้ เลือดเท่าไหร่สิบ วางไป อัปเกรด ตามเลย ล่างขวาก็จะเป็นเลือดเลือดของไฟเราเนี่ยของไฟเราอยู่ตรงนี้นะ เก็บไปหนึ่งพัน ตัวนี้ damage damage หกระยะสามมองเห็นตัวต้องหน คุณดาวศูนย์จุดสี่ ต่อไปสองพันห้าร้อยโอเค โอ้ อีบอส ไม่ใช่บอส ซื้อ ต่อยต่อยเออ อัปเกรดไป เหมือน map นี้เป็น map แนว ที ดี อ่า Tower Defense เวอร์ชันเก่านะ เวอร์ชัน noob ตอนนี้ต่อยต่อยต่อยเออ เดี๋ยวลบก่อน ตัวอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นแบบตัววิ่งเลือดเยอะปะ สู้ง่ายอยู่ แล้วเก็บตัวนี้ damage สิบโอ้โห กินกาแช็กวะ damage สี่คูณดาวศูนย์จุดสี่ ระยะสามจุดห้าโอเค ผมตลกภาพนี้มากเลย ทางซ้ายอ่ะอินกาแช็ก ไปโอเคไอตัวอะไรเนี่ย Regenerator ตัวอะไรวะ ติดต้องรีบตี
ที่ได้การ
อึดว่ะ แล้วเลยต่อยต่อยต่อย ข้าม เร็ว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  เร็ว ผมปล่อยวะ ปล่อยตายแน่นอนเฮ้ยอาจจะย้อนกลับมาไง เออผมว่า ไม่นะ ไม่เร็วเร็ว เร็ว ไปแล้วโห ตัวนี้สู้อย่างยากยังไม่ตายสักที ตัวอย่างโหด โอ้ ตัวหักขยะ โอ้โห ถังขยะก็มา จะตายแล้วอุ้ยไม่นะ
ไม่เท่าไหร่แล้วครับ
เดี๋ยวเก็บตัวนี้ เร็ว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  โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โอ้ โอ้โหโอ้ โห ตัวลองหน ลายตาวะ ตัวนี้มันเพิ่มเลือด โคตรโกงอ่ะ เฮ้ย อ่ะแพ้แล้ว โอ้โห แต่ตังเก้าเก้าไม่คุ้มเลย เอ๊ะ ไปดูหอคอยดีกว่า หนึ่งร้อยผมมี เก้าเก้า โอ้โห อ่ะเล่นอีกดีกว่า เล่นอีก ที่ผมจะเล่นเล่นอีกนะครับแล้วค่อยมา ที่ครับผม ที่ครับผมกลับมาแล้วครับ นี่ผมไปฟาร์มมาครับได้ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับโอเคเราจะมาซื้อ ตัวใหม่นะครับ ตัวหนังสติ๊กนะครับเราจะมาซื้อกันโอเค โอเคซื้อแล้วก็ติดตั้ง โอเคเราจะเราจะไปลองทดสอบกันนะครับ โอเคไป โอเค ตอนนี้ผมมาแล้วโอเคเลือกด่านนี้ครับ มาแล้ว โอเค <coughs> ฐานเราน่าจะนี้เปล่า เออ ตอนนี้ ผมวางหนังสติ๊กก่อนก็แล้วกัน วางตรงนี้ โอเค อัปเกรดไป damage สอง cooldown หนึ่ง ระยะเจ็ด damage สองโอเค ราคาหกร้อย กี่วันเนี่ย กี่สกิป
ไม่ทันสมัยกับเขาเลย
แล้วก็ อ่า วาง ตัวนี้ไว้ตรงนี้โอเค ก็อัปเกรดไป ตัดไปครับ โอเค ตอนนี้ตังของมันเดี๋ยวมันลองจะอัปเกรดตรงนี้ครับ อัปเกรดมาดาวสี่ดาวหนึ่งระยะแปดมองเห็นล่องหนโอเค ต่อไปอัปเกรดตัวนี้ ใบนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่ผมจะเก็บไปอัปเกรดตัวนี้ครับ คลิป เมื่อกี้เกือบไม่รอดแล้ว โอเค ผมจะเอาเงินไปอัปเกรด ตัวนี้ครับโอเค damage หก cooldown ศูนย์จุดเจ็ด ระยะสิบ โอ้ ที่หนังสติ๊กหรือนินจาวะเนี่ย โอเค อัปเกรดตัวนี้
เท่าไหร่ สี่สิบสอง
ตัวใหญ่มาโอเคไหวอยู่ ผมจะวางตัวนี้อีก จะวางตัวนี้อีกครับ โอเค ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมแพ้ตัวนั้นนะ ไอ ตัวที่มันเป็นสปริงเพิ่มเลือดอะ โคตรยากเลย โอเคข้าม อัปเกรด เนี่ยตัวล่องหน ข้าม แล้วก็ อ่า เก็บ <coughs> พอไหมพอไหมพอไหม เฮ้ยเกือบ โอเค ปะ อัปเกรด ต่อไปสามพันห้าร้อยโหแพงมาก เออไหวอยู่รอบนี้ เดี๋ยวรอด โอ้โหมาหลายตัว ไปรอดไหมเนี่ยโอ้โห ข้ามไป วางไป โอ้โห ตัวนั้นมันตายยังวะ เนี่ยมันหิวเลือดอะ อัปเกรดนินจา เออต้องสู้ให้ได้ โอ้โห นี่ฮะผมเลยเดี๋ยวผมรายงานเลย ว่าตัวละครนี้โคตรโหดมากเลย เพิ่มเลือดได้ทั้งวัน ไม่มีวันตาย ใครจะไปสู้ได้ ผู้เล่นใหม่ยังสู้ไม่ได้เลย นั่นถังขยะรีไซเคิลยังหิวได้เลยโอ้โห ขี้โกงปะเนี่ย โอ้ ผมเกลียดเกมนี้ โอเคขอขอขอแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บาย